เห็นแล้วแบบมันเด่นเป็นสง่าสุดเลยคือนี่
นี่เนบิวล่า โอ้โหจักรวาล
เออ
ใช้คำว่าเราไม่เรียกว่าทงคัตสึ
เออ
เรียกทงคัตสึ
เออ
ท็อปปิ้งเนี่ยราดด้วยซอสฟัวกรา
มีทั้งฟัวกรา
อ่า
มีทั้งทัฟเฟิล
ทัฟเฟิล
ใช่กลิ่นทัฟเฟิลลอยมาเลย
ผมชอบความนัวของไข่มาก ไม่ต้องจิ้ม
ใช่ไม่ต้องจิ้ม
นั่งกลืนน้ำลาย
ให้
รายการอร่อยหลบในโอ้สวัสดีครับให้
ไม่เอา
ให้
เลยนะ
ให้
ไม่เอา
เอาไม่เอากลับ
ไม่เอากลับไปได้เลย
ลงไปเลย
วันนี้เราอยู่ที่เกสรพลาซ่านะ
ครับ
คือเราอยากกินไม่ใช่เราอยากกินเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ่า ชอบอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นมา3 ปีเต็มๆ
อ่า
ใช่
ตอนโควิดเนี่ยโอ้โหหลังจากนั้นนี่ไม่ได้ไปอีกเลย
ครับผม
อืม
คือแล้วก็เลยอยากกินอาหารญี่ปุ่นมาก
ผมมาชอบอยู่แล้ว
อืม
ๆพอดีว่า
ชอบ
แต่นี่ก็ชอบ
หมายถึงชอบอาหารญี่ปุ่น
ทำไมขัดจังเลยวะเนี่ยไปกลับไปกลับไป
A few moments later.
แล้วพอผมเห็นเมนูเขาผมลองไป
ใช่
search หาดูก่อนนะครับไม่ได้มีใครแนะนำผมมานะโอ้โหน่ากินมากๆน่ากินมากๆใช่
โอ้โห ผมเห็นมาพรีเมียมสุดๆพรีเมียมสุดๆร้านนะตั้งอยู่ที่เกสรทาวเวอร์ชั้น 3เกสรทาวเวอร์ถ้าใครไม่คุ้นก็ง่ายๆตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
อ่า
ผมบอกเลยผมไม่คุ้น
อืม
ผมไม่เคยมาก่อนเลยในชีวิต
อ่านี่เขามาบ่อยเขามาช้อปปิ้งแบรนด์เนมอะไรแถวนี้บ่อย
อ่า
สายแบรนด์เนมใช่ไหม
ไอ้นี่ก็เวอร์ไป
โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
มาโอ้โห
นี่
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ร้านเขาจัดไหม คุณเลือกไม่ถูกใช่ไหมผมเลือกให้เอาไหม
อ่า
อันนี้ผมให้กินเต็มที่เลย
มีไหม
กินไม่ได้ นั่นแหละ
อันนี้ก็บุญมีแต่กำบัง
อืม
เพราะว่าเป็นอุนางิของชอบผมแต่ข้างใน
มีกุ้ง
กุ้ง
อ๋อมีกุ้งอ่าใช่ใช่ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวผมทะลวงออกได้อยากกินอยากกิน
นี่จุดอ่อนของคุณจุน
อืม
นี่จุดอ่อนของแนทของผมไม่มี
ถูก
พี่พัดเหมาหมด
เลยเหมาหมด
เออที่โชคดีได้ทุกอย่างเลย
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมโอ้โหเห็นแล้วแบบมันเด่นเป็นสง่าสุดเลยคือนี่
นี่เนบิวล่า
เออ
โอ้โหจักรวาล
ใช้คำว่าเราไม่เรียกว่าทงคัตสึ
เออ
เรียกทงคัตสึ
เออคือหมู
โอ้โห
ต้องตัวใหญ่ขนาดไหนอะถึงจะมาได้ขนาดเนี้ย
โอ้โห
ผมไปเห็นตอนเขาทำตอนเขาวางปุ๊บพี่วางดีๆนะเพราะว่ามันกำลังจะล้นออกมาแล้ว
เออ
มากเลยนะ
เออ แล้วคือหมูเนี่ยเป็นหมูไดเอท
อ่า
20 วัน
20 21 วันอะเออ
21 วันใช่
มันทำให้นุ่ม
แค่นั้นเมื่อกี้ที่เขาบอกมาทุกอย่างวัตถุดิบมาจากญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่
อ่
ถูก
วัตถุดิบพรีเมียมจากญี่ปุ่นหมดเลย
า
อืม
แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยราดด้วยซอสฟัวกรา
ใช่ มีทั้งฟัวกรา
อ่า
มีทั้งทัฟเฟิล
ทัฟเฟิลใช่
ใช่
แล้วก็เราจะเห็นว่าพวกโรเงี้ยบางทีอ่ะข้างในที่เขาใส่มาพวกไส้ต่างๆอ่ะมันเป็นวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาแต่ที่นี่
อืม อืมอืม อืม โอ้โห
แต่ละอย่างแซลมอน
โอ้โห อย่างพรีเมียมอ่ะ
แซลมอน
กุ้งเทมปุระ
กุ้งเทมปุระปลาไหล
ปลาไหลนี่ก็ปลาไหล
ปลาไหล
อันนี้มีครีมชีสด้วย
อันเนี้ยเนื้อคาโกชิมะ A5 วากิว
เออแล้วเนื้อเป็นเนื้อ
A5
อืม
ใช่อ่ะ
A5 นี่คือนุ่มระดับสุดแล้ว
ผมว่าทุกอย่างอ่ะพูดไป ไม่เห็นภาพกินดีกว่าลุยเลยดีกว่า
เท่านั้นแหละ นี่
เริ่ม
แล้วเขาแนะนำ
เราควรจะเริ่มทีละจานไหม
เริ่มที่อาจารย์
ได้
อันนี้ก่อนไหม
เริ่มจากที่คุณกินไม่ได้ก่อนดีกว่า
อ่ะ นี
น่ี่คือการกินเนี่ยแนะนำให้จิ้มไข่นะครับ
ใช่
ไข่เนี่ยเขาจะเป็นไข่แบบเกรดพรีเมียมเหมือนกันแล้วก็
ไข่ดิบเกรดที่ทานได้
อันนี้คือถ้าเกิดว่าที่ไม่ได้มีโฟกาด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นซอสโฟกาถูกไหม
แล้วมัน
ใช่
แต่ว่าถ้าอันไหนที่มีอ่ะมันจะเป็นทัฟเฟิล
จะเป็นทัฟเฟิล
ทรัฟเฟิล
โอ้โห
แล้วเขาบอกว่าเขาแนะนำว่าต้องจิ้มกับไข่นะเพราะว่าไข่เนี่ยมันมาเรียกว่ามีการหมักกับซอส
โอ้ยนี่ ใช่ มา ใช่
โชยุ
โชยุอีก
ก็คือไม่ต้องจิ้มอ่ะ
เออ
ผมกินดูดิไม่ต้องจิ้มจริงป่ะ
โอ้โห
แค่เห็นภาพนี่ก็แบบ
แค่เห็นภาพนี่
อื้อหือ
เป็นไง
กลิ่นทรัฟเฟิลลอยมาเลย
ผมชอบความนัวของไข่มาก ไม่ต้องจิ้ม
ใช่ไม่ต้องจิ้ม
นั่งกลืนน้ำลาย
ผมมาคุยกับคุณจุนบ่อยคุณจุนเนี่ยกินเนื้อไม่ได้เฉพาะในประเทศแต่ไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นกิน
อืม อืม อืม
แล้วก็อันเนี้ยของโปรดชอบด้วย
อืม อืม
และได้แต่มอง ผมยังไม่ได้ลองอันนี้อันนี้จะเป็นปลาฟัวกรา
โฟกา อันเมื่อกี้ผมลองโฟกานี้ไปละ
โอ้โหดู มันใกล้เคียงกันแต่ความรู้สึกแรกนะครับเสียดายแทนคนไม่ได้กินปกติโรทุกชนิดเนี่ยเขามีไข่มาให้มันก็
อืม
อืม
คือเป็นเมนูทามะโร
ครับ
ทามะเนี่ยมันแปลว่าไข่อยู่แล้ว
อ่
อืม
เมนูนี้มันเกิดขึ้นมาที่ร้านนี้สักประมาณที่ผมถามเขานะประมาณ
า
6-7 ปีได้
อืม
จริงๆร้านนี้ SUSHI MORI เนี่ยเขาตั้งมาประมาณ9ปีแล้วเขามาคิดค้นเมนู signature ของเขาเนี่ยก็คือเมนูนี้ที่เป็นทามะทามะแปลว่าไข่มหาสูตรของเขาเอง
มหาสูตรที่แบบ อ่า
อืม
ก็จะมีไข่ในทุกเมนูเลยที่เป็นโร
อืมอืมอืม
ต่อด้วยนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมจึ๊กไป
มา
เล็งไว้แล้ว
ละ
ชอบเจาะไข่แดงอยู่แล้ว
อ่า เจาะไว้แล้วแล้วมันจะเยิ้มแบบนี้โอ้โหดูสิ
อ่า มา
อันนี้เป็นยามายองเนสกับคาเวียร์
กับคาเวียร์ของผมนี่เป็นโฟ
อืม
ทัฟเฟิล
กา
ฟัวกราใช่
ฟัวกรากับอิคุระไข่ปลาแซลมอน อื้อหือ
คำแรกที่คุณกินเข้าไปนะ ความหอม แผ่ซ่านเข้าไปในปากเลยอะ
จริง
หอมจริง หอมและอร่อย
โหแล้วไข่มันเยิ้มมาได้ที่เลย
แล้วไข่มันมีรสชาติด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ใช่
ไข่เยิ้มมาได้ที่เลย
อ่ะ เราจะลองคนละอัน
แล้วพี่จุนนี่โกยไข่เลยอ่ะ
ความรู้สึกผมนะ
อืม
ผมว่าเนี่ยกลิ่นมันชัดเจนกว่า
ผมเอ็นเอียงมาทางนี้เหมือนกันอืม
หอม หอมแบบ
เพราะผมเป็นคนชอบฟัวกรา
เอานี่ชอบนี่ชอบจำได้
อืม มาต่อกันด้วยอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง signature
ใช่
แล้วนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมโหยหามาก
โฮตาเตะนี่ของชอบเลย
โฮตาเตะ
ไม่เอาแล้ว
จำได้
ของชอบของผม
จริงๆแล้วมันชอบทั้งสองอันด้วย
ใช่ปลาไหลอีก
ใช่
มันชอบโฟกาด้วย
เออ
ชอบฟัวกราด้วยชอบโฮตาเตะด้วย
เอาใช้คำว่าเมนูเนี่ยไอ้แนทนี่ crazy แน่นอน
ใช่
งั้นผมขอเลยกันคนเดียวเลยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งกันสิแบ่งกันสิ
อันนี้กินได้ทุกคน
กินได้งั้นผมขอเปิดด้วยโฮตาเตะ
อ่า
โอ้โห
ผมก็ขอเปิดด้วยโฮตาเตะเช่นกัน
โอ้ โหของชอบทุกคน
หอมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือโฮตาเตะ
อืม
นิพพานแล้วผม
แล้วผมชอบด้วยความที่มันมี texture ของความแบบกรอบๆตรงนี้ด้วย
ใช่
มันยิ่งทำให้ครบอ่ะ
อืม
มันหอมมันอร่อยแล้วมันกรอบ
ตอนนี้ใจผมอะเอ็นเอียงไปทางซอสไอ้นี่นะซอสฟัวกรา
ใช่ไหม
อืม
เพราะมันหอมแบบชัดเจน
ฟัวกรามันหอมจริง
อืม
คือถ้าเป็นแบบอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ซอสฟัวกราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กลิ่นอะไรมากนักโอ้โหแต่พอเป็นฟัวกรานี่ชัดเจนมาก
อืม อืม
อ่ะทีนี้
มาที่
ทีนี้ลอง แบบฟัวกรา
อืม
ฟัวกราอันนี้ข้างบนเขาจะ top มาด้วยทรัฟเฟิล
ก็จะเป็น
ใช่
อ่า
อันนี้ไม่ต้องเป็นซอสและเป็นฟัวกราเลย
มี แซลมอนและ อะโวคาโดนะ
ผมว่าผมไปญี่ปุ่นมาประมาณ 7-8 รอบนะ
อืม
อันเนี้ยอร่อยกว่าญี่ปุ่นหลายร้านอันนี้คุณแนทกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มาจานอีกจานหนึ่ง แม่มีคนถูกใจ
ตบมือทำไมครับ
เดี๋ยวผมเอากุ้งไปทาทุกอันเลยได้ไหม
ถ้าเป็นร้านอื่นผมอาจจะกล้าเสี่ยง
อืม
แต่ร้านนี้วัตถุดิบ
ใช้ คือกุ้งแน่นอน
แบบไม่ ที่อื่นอาจจะเป็นแค่วิญญาณ
อ่าอันนี้คือกุ้งเต็มๆเลยนะ
แต่ที่นี่ รูปรสกลิ่นเสียงมาหมดผมไม่เสี่ยง
อ่ะมา
ตายแล้วตายแล้ว
ดูสิ เทมปุระ
กินไปกินไปกินไป
หอมอร่อยเหมือนเดิมเลย
แต่อร่อยจริง
อร่อยมากลงตัวทุก
อร่อยมาก
เชื่อจ้า
อย่าง
ถ้าให้เลือกนะ
อืม
อันนี้ยังไม่เกี่ยวว่าเป็นเมนูไหนนะผมชอบซอสฟัวกรามากกว่า
อืม ใช่
แล้วอีกอย่างคือถ้าใครอ่ะซอสมันจะออกหวานๆนิดๆใช่ไหมแต่พอมาจิ้มกับไอ้ไข่โชยุเนี่ย
พอดี
เออมันพอดีอ่ะมันคือแบบมันจะไม่หวานแหลม
แต่ถ้ามันกินคู่กันอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ดีคือเลยว่า
อืม อืม
มันตัดเลี่ยน
ใช่
ใช่
เพราะถ้าเรากินโฟกาอย่างเดียว
เออ
ผมเชื่อว่าสมมติ8 คำอย่างเงี้ยมันอาจจะเลี่ยน
มันจะเลี่ยนได้อ่า
โอ้ยผมเคยบอกไปหลายเทปแล้วว่า
ได้ แต่ถ้ากินสลับกันเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันลงตัว
อืม
ปกติฟัวกราเนี่ยถ้าไม่ใช่ของดีนะถ้าไม่ใช่ฟัวกราดีจริงๆนะคุณกินได้ไม่เกิน2คำหรอกจะเลี่ยนแบบเลี่ยนมากๆโอ้แต่นี้กินได้เรื่อยๆอันนี้นะ
อืม อืม
อืม
ต้องแบ่งจริงๆเนี่ยปริมาณเท่านี้นะกิน3คนได้จริงๆนะ
ใช่
กิน 3 คนได้จริง
ก็กินหมูคำหนึ่งก็อิ่มชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้วมั้ง
กินได้ทั้งกองอ่ะทีมงานเรา
มา
พี่เบิ้มของเรา
อืม
ปึ๊บ
เห็นแล้วเหนื่อยบอกตามตรง
จริง
คือหมูมันชิ้นใหญ่มากอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิ
โห ดู
ให้ดูความหนา
ดูความเกร็งของแขนผมตอนคีบ
เนี่ยดูดิ
อ่าเดี๋ยวคุณ
เนี่ยโอ้โห คือหนามากอ่ะแบ่งกันเองเลยนะ
เราได้ตัวช่วยมาแล้ว
อืม
เมื่อกี้ไม่กล้าเอาออกเพราะกลัวหมูมันหก
เออ โดนหมูทับอยู่ผมว่าจานเนี้ยกี่คนได้
สามคนได้จริงๆเพราะว่าหมูมันชิ้นใหญ่อ่ะ
ไม่ได้อิ่มข้าวนะ
เอออิ่มหมู
อิ่มหมูโหแล้วไข่นุ่มมากเลยแค่ช้อนลงไปสัมผัสก็รู้แล้วอะ
อ่ะลอง
เอาแล้วนะ คำใหญ่หน่อยนะครับ อืม
dry aging
อืม
21 วันใช่ไหม
อืม
20 กว่าวันขอลองคำใหญ่ๆไปเลย
อืม
นี่
อืมไม่อยากคิด
ไม่เหนียวนะไม่แข็ง
ไม่อยากคิดว่าถ้ามันร้อนๆมันจะขนาดไหน
นี่ขนาดว่าชิ้นหนาขนาดนี้นะ
อืม
เคี้ยวได้
คือผมว่าทางร้านเขาตั้งใจหั่นมาชิ้นเนี้ย
ใช่
เนาะเพื่อให้ได้แบบเคี้ยวเต็มที่
แล้วผมว่าตัวซอสอะหอม
ใช่ผมว่าถ้าใครมากันหลายๆคนนะอันเนี้ยจะเป็นจานแบบ end game
ใช่
อืม
อืม
แต่ตัวซอสเนี่ยมันไม่ได้หวานมากนะกำลังดีไม่ได้หวานแหลม
อืม
คือถ้าคุณมาคนเดียวแล้วคุณกินจานนี้หมดเนี่ย ผมว่าคุณก็ไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> เอางี้ดีกว่า
อืมด้วยความที่เป็น dry age ใช่ไหมพี่พัดเนาะมันจะมีรสแบบรสที่ไม่เหมือนหมูทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีรสแล้วก็มีกลิ่นแล้วก็ความนุ่มสัมผัสไม่เหมือนหมูทั่วไป
อืม
dry age เนี่ยจริงๆถ้าเป็นเนื้อ มันอันนี้กรณีเนื้อนะเฉือนทิ้งประมาณเกือบ 70% เลยนะ
อืม
เขาใช้แค่ 30% เอง
อืม
มันถึงเป็นเนื้อราคาแพงมันจะไป enhance เนื้อให้แบบรสชาติมันดีขึ้นมา
ด้านบนของหมูทุกชิ้นนะมันจะเป็นส่วนที่ติดมัน
ใช่
อืม
อ่า
ถ้าติดมันนี่น่าจะเป็นสันนอกนะโหเป็นไงกินกันจนเหนื่อย มาเหนื่อยเมนูสุดท้ายใช่ไหม
อืม
5 เมนูชอบเมนูไหนมากที่สุดผมมีในใจแล้ว ให้ผมเดาก่อน
โอ้โหเอาจริงนะ มันเลือกยากมาก
อ่า
แต่ผมเชื่อว่าผมเดาทุกคนอ่ะถูกหมดรวมถึงแนทด้วยถ้าซอสเนี่ย
เพราะว่า โอ้ซอสผมว่าเดาได้หมด
เอาเริ่มจากซอสก่อน เออ
อืม
ยังไงก็โฟกาอยู่แล้วอร่อยมาก
ใช่ ใช่ซอสอ่ะมันต้องเป็นฟัวกราทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเมนูเนี่ยแล้วแต่ความชอบแต่ละคน
อืมอืมอืม
อืม
ถ้าให้ผมเดาคุณจุนน่าจะเป็น โฮตาเตะ
ใช่
โฮตาเตะเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้ตามความรู้สึกของผมนะถ้าไม่ได้ชอบวัตถุดิบหรือว่าชอบอะไรเป็นพิเศษนะ เมนูโฮตาเตะเนี่ยมันกินง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะกลมกล่อมแล้วก็
กินได้ กินง่าย แล้ว มันจะไม่ได้มีกลิ่นเฉพาะตัวมากอ่า
ใช่ ผมรู้สึกว่ารสมันลงตัวมากที่สุดอันนี้ถ้าคุณไม่ได้โดดไปทางปลาไหลหรือเมนูใดเมนูหนึ่งนะแต่ของคุณได้ผมว่าปลาไหล
อ่าอ่า ผมขอโกงหน่อยครั้งนี้ผมชอบ TAMA ROLL ก็คือชอบหมด
หมดเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ
<laughs> ทุกเมนู
ขอโกงเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ามัน
เค
มันใกล้เคียง
อันไหนก็ได้อ่ะ
มันใกล้เคียงกันหมด
อันไหนก็ได้
อ่าคล้ายกัน
พอซอสอ่ะมันทำให้ทุกเมนูเนี่ยแบบโอ้โหถึงแม้วัตถุดิบอันนึงจะเป็นแซลมอนอันนึงจะเป็น
อร่อยขึ้นไปแบบ
อันนึงเป็นเนื้อ
โฮตาเตะแต่ว่าทุกอย่างมันอาจจะ
มันช่วยขับให้ความอร่อยมันแบบ
เออความอร่อยแต่ถ้าจะให้ต้องเลือกจริงๆผมขอเลือกวากิว
เออ
วากิว
เกรดแบบนี้อ่ะ
<laughs> สำหรับผมเนี่ย
เออวากิว
เมนูเดียวกันเพราะ พอเห็นว่าเป็นวากิว A5 คาโกชิมะไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว
อืม เออ แล้วมันไม่คิดว่ามันจะมาอยู่ในเกรดแบบ
ใช่
การทำแบบโรอะไรหรืออะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่
ผมก็ยังเห็นด้วยว่า คุณจะกินแต่โฟกาอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
ถูก
มันต้องกินมายองเนสด้วยเพราะอย่าง
ใช่
สลับ
ที่บอกมันสลับแล้วมันทำให้แบบเออมันกินได้เรื่อยๆไง
มันสลับมันสลับ มันทำให้กินได้เรื่อย
ใช่แล้วผมชอบในส่วนผสมที่เขาคิดมาแล้วแหละว่าเออเนี่ย top ด้วยคาเวียร์มันจะช่วยให้ได้
ๆอืม
รสอะไรอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รวมไปถึงที่เป็นทรัฟเฟิลด้วย
ทัฟเฟิลด้วย
มันก็สลับกัน
แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากบอกคือด้วยความที่ว่าไข่อ่ะมันเป็นไข่คุณภาพดีมากๆคืออันนี้จากใจจริงเลยนะถ้าไข่ไม่ดีเนี่ยไข่คุณภาพไม่ดีเนี่ยผมว่ามันไม่อร่อยเท่านี้
เออ ใช่
เออ
อืม
แล้วก็หมักโชยุ
ใช่
อ่า
ส่วนหมูเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่เราไม่เคยทานแบบนี้มาก่อนนะชิ้นใหญ่ๆบึ้มๆเนี่ย
หมูอ่ะ
เอาไว้เป็นตัว end game
หมูอ่ะถ้าคุณอยากกินเอาถ้าคุณอยากกินเอาอิ่มนะ
ให้ผมแนะนำ
อิ่มแน่นอน100%ยังไงก็อิ่ม
ใช่
แต่ถ้าคุณมาคนเดียวแล้วถ้าคุณจะต้องกินอย่างหนึ่ง
อืม อืม
อ่ะผมแนะนำว่าไอเมนู
โร
โร
โรต่างๆเนี่ย
แล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่คุณชอบคุณจะชอบแซลมอนคุณจะชอบปลาไหล
จริง ไหลหรือจะชอบเนื้อแล้วแต่เลย
คุณจะชอบหอยเชลล์จะชอบเนื้อแล้วแต่คุณเลือก
ใช่
เออ
เอาถ้าคุณมาคนเดียวนะ
ก็
ใช่
และสิ่งที่คุณควรจะสั่งและไม่ควรพลาดแต่ถ้าคุณมาหลายคน
อ่า
ก็สั่งพวกเรา
สั่งมาแบ่งกัน
สั่งหลายๆอย่างอ่ะก็ไงก็เข้าไปดูเมนูอะไรก็ได้
นั่นแหละมันก็จะดี
ใช่
ก็ search Facebook SUSHI MORI
แล้วตรงนี้จริงๆมันมาง่ายมัน
ถูก
ใช่
มาแบบโหมันใจกลางเมืองอะซะขนาดเนี้ย
คุณจะมารถเมล์แท็กซี่มอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าได้หมด
คือถ้ามา คือถ้า ใช่คือถ้ามาแถวเนี้ยคนมันจะนึกถึงแต่ห้างตรงข้ามกันแต่จริงๆตรงเนี้ยมันมี
ได้หมด อ่า
และที่สำคัญ
ของให้เดินเยอะ
ครับ
เรือก็มาได้
อ่า
อ่า
คุณนั่งเรือมาลงก็เดินมาเลย
ใช่โอ้ เรือนี่ใกล้เลยท่าเรือ
เออ
อันนี้คือต้องใช้คำว่าโคตรละมาง่ายอย่างที่ผมบอก
ประตูน้ำ เออรู้สึกว่าเมื่อสักครู่ผ่านป้ายมาเขามีโปรอยู่เรื่อยๆ
อ่าใช่ใช่ครับ
แต่อาจจะเป็นเมนูอาจจะแตกต่างกัน
เมื่อกี้ผ่านป้ายมาก็ลด
ใช่
50%
แล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่มีแค่เมนูโรตรงนี้ที่เรา
แต่บางเมนูนะ
โอ้ยมีเยอะมีเยอะครับมีเยอะครับ
สั่งมา เยอะมากเพียงแต่ว่าที่เราสั่งมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นของขึ้น
เป็น
Signature
ชื่อ signature
signature ของร้านซึ่งเขาทำมา 6-7 ปีแล้ว แล้วเป็นเจ้าแรกของไทยเราก็เลยแบบเฮ้ยอะไรที่มันเป็นแบบ original ของที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากลอง
อ่ะก็อยากให้มาลอง ฉะนั้นใครมาเดินช้อปปิ้งที่เกสรฝากไว้ชั้น 3 เกสรทาวเวอร์นะครับ
อ่า
ขึ้นมา SUSHI MORI คุณขึ้นมาไดเลื่อนมา
อืมเจอเลย
บอกแล้วจะเจอกลิ่นปลาไหลดักไว้เออ
อ่า อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มก็ต้องมีตัวช่วย
อ่า
อ่า
นี่ผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้
ดูโอคู่หูผิวแข็งแรง อยากผิวสวย หน้าใส ใช้คู่นี้สิ confirm เลย Aloe Vera Fresh Gel เจลว่านหางจระเข้สด ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง ลดปัญหารอยแดง กระชับรูขุมขน พร้อมป้องกันการเกิดริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวด้วย Aloe Vera Star Glass Sleeping Mask ปรับผิวให้กระจ่างใส เพียงแค่มาสก์ไว้ไม่ต้องล้างออก เผยผิวใสได้ในข้ามคืน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ทำให้รายการเรายังสามารถดำเนินต่อไปได้
ครับ ครับผมแล้วถ้าใครมาทาน SUSHI MORI นะก็อย่าลืม คอมเมนต์พูดคุยว่าชอบ
เมนูไหน
ตรงกับใครบ้างชอบเมนูไหนบ้างหรือว่ามีร้านอาหารอะไรอร่อยๆก็
แนะนำมาได้
แนะนำกันมาได้นะครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนขอตัวไปใช้ตัวช่วยในการช่วยย่อยก่อน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ